เอามาสักครู่ใหญ่ๆก็มาถึงแล้วครับ เกาะราชานะ ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นท่าเทียบเรือ ซึ่งท่าเทียบเรือตรงนี้ก็จะแปลกนะ ซึ่งก็ไม่เคยเห็นด้วยเนี่ย แบบนี้ครับ เป็นพลาสติกนะ ก็ลอยได้ ลอยน้ำได้เหมือนกันเถอะ ลอยแล้วก็ไปตามกระแสคลื่น ซึ่งเวลาเดินนี่ก็โอนเอ็นโอนเอ็นนะครับ เหมือนคนเมานั่นเถอะแต่ก็รักษาธรรมชาติได้ดีนะครับ แต่การทำแบบนี้นะ ก็มีได้อย่างดีอย่างแล้วก็เสียอย่างด้วยเหมือนกัน ซึ่ง เราก็ ต้องยอมรับว่า ถ้าทำแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบนะครับ ซึ่งเป็นตัวอย่าง ซึ่งในประเทศไทยก็ยังไม่เคยเห็นที่ไหนที่ทำแบบนี้นะ แล้วนี่คือเป็นชายหาดนะครับ ซึ่งสวยนะครับ แล้วก็อากาศก็ร้อนอยู่เหมือนกันนะ และหลังจากนี้เราจะต้องเดินต่อขึ้นไปคือเหมือนกับข้ามเกาะไปยังประมาณกลางเกาะนะครับ เพื่อจะไปรับประทานอาหารเที่ยงกันนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นบริการทัวร์นี่ก็คืออาหารร้านอาหารเนี่ยก็คือจะอยู่ด้านในนี่เราจะต้องเดินผ่าน บังกะโลในของโรงแรมนั่นเถอะ ซึ่งก็ผ่านบรรยากาศที่สวยงาม ตอนนี้นางยาก็ขี้เกียจเดินแล้วให้พ่อหยีอุ้มมันแล้วกัน
ตอนนี้ปวดฉี่มาก สนุกเหมือนกันครับ
ไม่ไหว
แต่เครียดกว่าเดิม จะไปกินข้าวกันร้านบุฟเฟ่ อยู่ตรงแถวนู่นเดินมาแล้วสองร้อยเมตร ลีกหนึ่งเมตร เอ้ยหนึ่งร้อยเมตร ตรงนี้ เราอยู่หาดลายาที่เราอยู่หาดลายา เอ้ยเกาะลายา ไม่แน่พูดผิดพูดใหม่ก็ได้ว่าราชา เกาะราชาองค์ใหม่ นี่เราอยู่ที่เกาะลา ลายา สถานที่ที่สวยที่สุดด้านนู้นตอนนี้เราจะไปเล่นทะเลกัน ตรงนู้น ตรงที่สวยที่สุดนั่นชื่อ อืม ทะเล เห็นไหมครับ ตรงนู้นคือปลายเกาะของลายา มีหินสวยๆ มีคลื่นสวยๆ นิ่งๆ และ มีน้ำใสงามๆ สีน้ำเงิน มาอยู่อุโมงค์สระน้ำสระน้ำย่อยๆ ที่สวยที่สุดมองเรือได้งาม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  ตอนนี้เรามาถึงทะเลกันแล้ว น้ำใสสีฟ้า และเรากำลังจะไปเล่นกัน สาม สอง หนึ่ง ไปกระโดดน้ำอีกรอบนึงครับ รอขึ้นแป๊บนึง เราขึ้นแล้วเราจะสนุก เอ อ สามสองหนึ่งวู้เย่
บริเวณใกล้ๆนี้ก็จะมีสิ่งมีชีวิตอีก ชนิดหนึ่งนะครับ เข้ามาพักผ่อนหย่อนใจตากอากาศคล้ายๆกับเรานะครับ เพราะว่ามุมนี้เป็นโขดหินครับ เป็นมุมที่สวยมากเลย ซึ่งเป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่เสียสตางค์ด้วยนะครับ ลมพัดเย็น ก็ลองดูภาพประกอบนะครับ ส่วนด้านหน้านั่นก็คือเป็นบริเวณชายหาดรายานะครับ ซึ่งมีร่มมากมายแล้วก็ที่นั่งไม่เหมาะกับเราเท่าไหร่ เพราะว่าเราก็ชอบอากาศที่เย็นนะ แต่เข้าไปนั่งแล้วมันรู้สึกร้อนๆก็จะเหมาะกับชาวต่างชาติซะมากกว่า คราวนี้น้องนนท์ก็เล่น โอ้ มีเครื่องยนต์กลไกด้วย ยกไม้ยกมือ โอ้นั่นมันขานี่ไม่ใช่มือนี่ เออ ว่าทำไมมันใหญ่ๆนะ ก็เล่นอยู่คนเดียวครับ เพราะว่าเพื่อนๆสมาชิกนี่ยังไม่มานะครับ อันนี้น้องนนท์ก็เล่นอยู่คนเดียวไปก่อน ออกกำลังกายไปก่อน คลื่นก็ลูกใหญ่เหมือนกันครับ แต่ว่าบริเวณน้ำนั้นสวยใสนะครับ แต่ก็อากาศร้อนครับ โอ้สะท้อนเข้าหน้าตานี่ก็ร้อนห่ำไปด้วยครับ ตอนนี้ก็ ทัพเราก็เคลื่อนมาแล้วนะครับ ตอนนี้ทัพเคลื่อนมาแล้วก็มาช้าหน่อยนะ แต่ก็ ลงไปเล่นน้ำพร้อมกันแล้ว ให้ความสนุกสนานเพลิดเพลิน น้ำใส มีปลาด้วยนะ มีปลาด้วยครับ อันนี้น้องนิ้งก็ลงไปเล่นด้วยกันนะครับ ซึ่งปลาก็เชื่องด้วย
จะอยู่ที่เกาะลายา หาดทรายขาวสะอาดสวยมาก เดินลงไปว่ายน้ำตรงนู้นจะมีปลาเขาเรียกปลาเสือ เหมือนหนังในเรื่องนีโม่อะเต็มไปหมดเลย ตรงที่เกาะนี้มีรีสอร์ทด้วยนะ หลายรีสอร์ทด้วย แต่ที่ที่เคยสอบถามถามทางทัวร์ก็จะเป็น ลายาบุรีรีสอร์ทเขาแต่เขาจะขายเป็นแพ็กเกจก็คือสามวันสองคืนต่อคนคนละสี่พันสอง มี วันแรกเขาจะให้เราเที่ยวที่ภูเก็ตก่อนแล้ว อีกสองวันจะให้มาที่เกาะ เป็นแพ็กเกจรวมค่าค่าอาหารแล้วก็ค่าเรือด้วยน่าน่าซื้อมาเหมือนกัน โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสจะซื้อเป็นแพ็กเกจดีกว่าสะดวกดีแล้วได้มานอนที่หาดด้วยเพราะว่าถ้าเรามาเองอ่ะมันจะไม่สะดวกเพราะเขาไม่มีเรือรับส่งถ้ามาก็ต้องเหมาลำเรือมาค่าเหมาลำเรือ ถ้าเป็นสปีดโบ๊ทก็ค่อนข้างแพงสองหมื่นกว่าถึงสามหมื่น
อันนี้ก็เป็นชาวต่างชาติอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ซึ่งมาแถวๆจากเอธิโอเปียอะไรแถบๆโน้นนะครับ แอฟริกานะครับ ส่วนในภาพที่เห็นนี่คือปลานะครับ ที่อยู่บริเวณที่เราดูปะการังนี่แหละ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่ดูปะการังอีกจุดหนึ่งนะครับ ปะการังน้ำตื้นนะครับ คือลอยดูในบริเวณผิวน้ำ ตอนนี้ก็ใส่เสื้อชูชีพลงไปแล้ว ตรงนี้ก็ถือว่าสวยอยู่เหมือนกันสำหรับ ในเกาะรายานี่บริเวณเกาะรายานี่นะครับนางยาก็ลงเล่นแล้ว อยู่กับพ่อหยีแล้วกันนะ
สวยมากสวยมากมาก
สำหรับการดำน้ำดูปะการังครั้งนี้นะครับสำหรับคนนี้นี่ผมว่ามันต้องมีอะไรประวัติอะไรสักอย่างนึงครับ สำหรับการดำน้ำดูปะการังนี่ก็จะลงไปว่ายกันทุกคนนะครับยกเว้นก็ยังมีอยู่คนเดียวแหละครับที่ไม่ลงไป เพราะว่าเป็นโรคกลัวน้ำนะ อาจจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งครับ
ติงถามว่ามันอมยังไงวะ
นี่แหละครับกำลังมีปัญหากับเครื่องหายใจนะครับคนนี้ครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับสำหรับการดูปะการังเป็นครั้งแรกนะครับก็จะกลัวๆในการที่จะหายใจในน้ำครับถึงแม้จะมีท่อครับแต่เราก็จะไม่เคยชินนะซึ่งบางครั้งก็ต้องมีการรับประทานน้ำด้วยครับ
อ่าวอะไรนะอาโจชื่ออ่าวอะไรนะ
อ่าวคอนคอนแข
อ่าวคอน
คอนแข
สวยมาก ปะการังก็สวยปลาก็สวยน้ำใส
อ่าวขอนแก่น
กาวฟอกขาว
อ๋อ เฮ้ยหาตากิน
หาปลากิน
อีกอ่าวหนึ่งอ่าวหนึ่งอ่าวอะไรนะ อ่าวอะไรนะ
เม็กซิโก
อ่าวอ่าวอะไรครับอีกอ่าว
ไม่ใช่อ่าวลาลาฮาหรืออะไรนี่แหละ
อ่าวไทยอ่าวไทย
ไปอีกอ่าวหนึ่งไปดำน้ำดูปะการังเหมือนกัน
อ่าวหลา
อ่าวหลาเราก็เป็นหลาเป็นลายาไปเลยเขาบอกอ่าวหลา อ่าวหลา ไปดำน้ำดูปะการังเหมือนกัน สวยสวยอืม
พอดีผมสับกัน
กินน้ำเข้าไปเยอะ กินน้ำเข้าไปเยอะมาก
เดี๋ยวไป
โอ้ยน้ำมันแรงอะนะ แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว ที่เราจะมา
อ่าว
เป็นอ่าวสุดท้ายเห็นเจ้าของเรือว่าเขาจะปล่อยให้เราถึงเย็นเลยลาลาลานี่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 
ลาลา
ลาลาครับ
อาลาลาลา
เขาจะปล่อยให้เราอยู่ตรงหนึ่งทุ่ม
ตอนนี้ตอนนี้ปะการังมันไม่
อ่าวนี้เป็นอ่าวสุดท้ายอ่าวลา อ่าหัวหน้าไกด์บอกว่าอ่าวเนี้ยปลาตัวใหญ่ปะการังสวย สวยกว่าอ่าวที่แล้วอีก
แล้วเราก็ลงไปอีกจุดหนึ่งครับจะเป็นจุดที่สามเนาะอ่าก็สวยครับสวย ชมชมดูครับ
เหลือสามสิบนาทีแล้ว
อืม
เขาเรียกพีพีดอนครับ
อ๋อ
ดูจากภาพทุกคนก็มีความสุขในการชื่นชมกับปะการังของเมืองไทยเรานะครับ ก็ผู้คนก็เยอะแยะเลยครับ
เสร็จสิ้นการเที่ยว
นานมาก
แสบมาก
จะได้ไหมเอากล้องลงไปถ่ายใต้น้ำ
อย่าเลย
นั่งจะนั่งเลยนะครับ
นั่ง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 เรือไปแล้ว เรือวิ่งยาวแล้ว
ถ่ายใต้น้ำกันเหรอ
ที่สุดท้ายแล้วกลับแล้วค่ะ
ยัง
กลับแล้ว
เที่ยวบนบกอีก
กลับภูเก็ตค่ะวันนี้กลับเกาะภูเก็ตทริปสำหรับวันนี้ จบแล้ว
แสนหายเหรอ
บ่ายสามโมงแล้วใช้เวลาเดินทางอีกครึ่งชั่วโมงก็จะถึงภูเก็ต เดี๋ยวไปเที่ยวภูเก็ตต่อ
พอเรือออกเท่านั้นเลยครับหมดฤทธิ์ครับเงียบกันทุกคนเลยนะเพราะว่า คือกลัวเมาคลื่นด้วยนะว่าเรือนี่มันกระแทกคลื่นไปตลอด ยี่สิบห้า นาทีกว่าจะขึ้นฝั่งนะฮะแล้วก็ขณะนี้มาถึงฝั่งแล้ว
ตรงด้านนู้นเรือเต็มไปหมดเลย ตอนนี้เราจะไปที่บ้านกันแล้ววันพรุ่งนี้เรากลับบ้านกันแล้ว
รถรถที่ตรงรถ
ครับอันนี้คือ
เกือบแล้ว
วันสุดท้ายพรุ่งนี้เราจะกลับบ้านแล้วผมอยากจะบอกอะไรคุณ นี่
ในในมุมด้านไกลนั้นก็เอ๊ะคล้ายๆที่ไหนนะ คล้ายที่ฮ่องกงครับก็เป็นพระใหญ่ซึ่งก็สร้างจะรูปร่างคล้ายๆเดียวกันครับ
ตอนนี้เรามาอยู่พระองค์ใหญ่กัน ข้างบนนู้น
สำหรับพระองค์ใหญ่ของภูเก็ตนี่ก็ตั้งอยู่บนเขาสูงเด่นเป็นสง่าครับคล้ายๆกับที่ฮ่องกงเลย ตั้งบนที่สูงนะฮะแล้วก็ทำให้เป็นจุดเด่นเป็นอย่างมากครับแต่ทางเข้าก็จะลำบากนิดนึงคือทางจะบอกไม่ค่อยละเอียดนะ อันนี้เป็นมุมด้านสูงครับก็มองได้รอบๆเกาะเลยครับก็มีติดอยู่บ้างบางส่วนที่ไม่สามารถมองรอบเกาะได้ครับ แต่ก็ขึ้นมาดูแล้วก็เย็นสดชื่นดีครับดูพระอาทิตย์ตกดินได้ด้วย
ที่ขึ้นเรือ ตอนนี้อ่าวฉลองนะที่ขึ้นเรืออ่าวปอ
อ๋อเหรอครับ
อ่าวปอคนที่ครับ รู้สึกไปฝั่งนู้น
ภาพนี้ก็เป็นภาพที่อยู่บนวัด พระใหญ่นะครับก็เป็นมุมที่สวยงามครับเป็นสีทองส่องอำไพครับ ขณะนี้สมาชิกของเราก็ ยืนชมกับธรรมชาติที่สวยงามของเมืองภูเก็ตนะ ส่วนมุมนี้ก็คือเป็น อีกมุมหนึ่งคือถ้านอกจากแหลมพรหมเทพแล้วก็ยังมีบริเวณวัดตรงนี้แหละครับที่ชมพระอาทิตย์ตกดินได้สวยงาม ไอ้น้องนนท์ก็เดินอยู่ด้านล่างนะซึ่งภาพทางด้านขวามือนี่ก็คือเป็นเหมือนกับคนมอญนะที่ว่าเอาของอยู่บนหัวนะครับคือไม่ได้แบกแบกหามนะครับ นี่เป็นภาพของพระพระอาทิตย์ตกดินที่ถือได้ว่าสวยงามอีกภาพหนึ่ง เราก็บันทึกเก็บไว้เพื่อเป็นความทรงจำนะครับดวงข้างหน้ากลมๆนั่นคือดวงอาทิตย์ที่จะกำลังจะตกสู่ ขอบฟ้าและครับ เราได้ชื่นชมแล้วก็สะสมกับบรรยากาศในมุมนี้อย่างอิ่มเอิบของการท่องเที่ยวภูเก็ตของเรานะครับ แล้วก็ขณะนี้เราลงมาด้านล่างแล้วเพราะว่าได้อิ่มหนำสำราญกับภาพนะครับลงมาไหว้พระบ้างแล้วกัน ก็ไม่ใช่แต่ว่าจะชมสิ่งธรรมชาติอย่างอื่นอย่างเดียวก็มาไหว้พระกันพระวัดนี้เราก็แหมผมก็จำไม่ได้นะว่าพระอะไรครับก็มีชื่อเสียงอยู่ครับมีชื่อเสียงสำหรับจังหวัดภูเก็ตแล้วก็ทางทางจังหวัดภาคใต้ของเราด้วยครับ
ให้ให้พื้นเสมอแต่ให้ลาดลงไปนิดนึง
อ่า
ได้ด้วย
และนี่ก็คือน้องอาร์มนะครับ ซึ่งก็เป็นบุคคลหรือว่าเป็นเด็กที่น่ารักนะครับ แล้วก็มีความรู้ความสามารถในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ ในการเขียนโปรแกรมเพื่อจะไปแข่งขันการ บังคับหุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็น หนทางที่ดีครับ แล้วก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่นะครับ ของคุณอาอูดแล้วก็อาโนนะครับ ตอนนี้ก็ช่วยป้าอ้อยดูว่าเออจับอะไรได้ดีหรือเปล่าหน้าอะไรเงี้ย อันนี้คือหลานนะครับ อ่าเป็นหลานซะแล้วนะ ในเมื่อวันเวลาผ่านไปนะครับ แล้วก็ทั้งนี้ก็ลองจับดูซิว่าได้อะไรครับจะโชคดีหรือเปล่า แต่ทุกอันก็เขียนมีแต่โชคดีนะครับ ไม่มีเขียนโชคร้ายแต่ครับ ขณะนี้ก็คุณอาก็พาหลานมาดู บาตรนะครับ บาตรที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นนะครับในประเทศไทยนะครับดูสิครับข้างในก็เป็นน้ำมนต์นะครับวันนี้อาติ๋วก็ตักน้ำมนต์มากลับมาที่ระยองด้วยครับ นั่งนิ่งนั่งนอนก็อ่าขอน้ำมนต์มาลูบหน้าล้างหน้าสักหน่อย จากจากนั้นเราก็จะมาอยู่ที่ศาลเจ้าแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าตอนที่เกิดสึนามิไม่มี
พุงใหญ่เกิน
การหักพังเลยเป็นเพราะอะไรเราก็มา
ไม่ถ้าถ้าอย่างหนึ่งเพราะว่ามันเป็นวัตถุวัตถุแข็งแรงครับ
ลองชมดูครับ
คือยังไงก็ไม่ล้มอยู่แล้วอย่างเงี้ย เพราะว่ามันไม่มีผนังไง ถ้ามีผนังเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ย
อาจจะพังนะ
ถูกครับ มันเป็นหลักวิทยาศาสตร์
แต่ศาลเจ้าไม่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 เสียหาย
ไม่เสียหายเลย
ใช่
มันขึ้นสูงหรือเปล่าว่าน้ำมันที่ขึ้นมาสูงไง
เขาบอกว่าทางข้างหลังก็ไปหมดเลย
ไปหมดเลยนะ
ใช่
อันนี้ ความสูงของ
ครับ
ความสูงของคลื่นนะที่ตีขึ้นมานะสองเมตรกว่าแต่ถ้าแถวที่ร้านไม่อีกอ่ะ
อืม น่ะใช่ไหมครับ
อยู่ที่ความแรงของคลื่นที่มา
ถูกถูก
ทิศทางที่ทิศทางน้ำ บางที่อาจจะโดนเกาะกลาง <coughs> กั้นถูกไหม
ครับ
ชะลอ
ใช่มันชะลอ
ไอ้พวกนี้ก็ค่อยๆมามันเลยไม่โดนคลื่นเต็ม
ครับ
และอย่างที่ราบกับที่ที่ว่าเป็นสัน
อืม
มันช่วยได้เยอะไงที่สันน่ะ
ครับครับใช่
วันนี้ก็เราเตรียมตัวจะเดินทางกลับระยองแล้วค่ะแปดโมงแล้วจริงๆกำหนดการจะออกจากภูเก็ตแปดโมงแต่นี้ เก้าเก้าโมงจะได้ออกหรือเปล่าไม่รู้เรามาทริปครั้งนี้พักที่บ้าน อนู กับ ภรรยาบ้านตกแต่งสวยงามมาก ออกแบบสวยค่ะ พื้นที่นิดเดียวแต่งให้สวยค่ะ ออกสไตล์คล้ายๆสไตล์ญี่ปุ่น คือใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด วันนี้ฝนตกปล่อยๆ ต้องขอบคุณเจ้าของบ้านมากสำหรับ การอุปการะอาหารมื้อเย็นกับที่พัก <laughs> ประหยัดไปได้เกือบหมื่น ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาก เราจะไปกินติ่มซำก่อนกลับ เพราะว่า อาโจบอกว่าติ่มซำที่นี่ขึ้นชื่อ
ที่ เหนือความคาดหมายก็คือว่าคุยไม่ได้คุยกัน ไม่ได้วางแผนไว้ล่วงหน้า บอกว่าจะมาปุ๊บมาเลยนี่ แล้วก็เจ๊ก็จัดการทัวร์
แล้วแต่เจ๊แล้วแต่เจ๊สั่งมา
อ่า ด่วนมากถึงขั้นไม่มีเวลาเปลี่ยนยางนี่ต้องมาเปลี่ยนเอากลางทาง คิดว่ากลับก็คงไม่มีเวลาเปลี่ยน
เปลี่ยนอากาศ
เอาไปใช้ต่อที่บ้านต่อ ครับที่นี่ก็สนุกสนานอุปสรรคเล็กน้อยฝนตก แต่ว่าทะเลสวยงามมาก เทียบกับทางอ่าวไทยเป็นไงระยอง
คนละอย่างกันเลย
คนละอย่างกัน แต่ทางนู้นก็สวยเหมือนกันนี่ไม่ใช่ว่าไม่สวย แต่ทางนี้เป็นสวยอีกอย่างหนึ่ง
ทางนี้สวยแบบหาดเขาเรียกอะไรน้ำทะเลใสเหมาะกับการดำน้ำดูปะการัง หาดระยองจะเป็นหาดลาดๆเหมาะกับการเล่นชายทะเล
กินเบียร์แคมปิ้ง แต่ที่นี่ไม่เหมาะกับกินเบียร์เพราะเมาขึ้นมาก อ้วกแตกอ้วกแตก
แต่คิดแต่คิดแตก
แต่ทะเลที่นี่เสียอย่างนึงคือแบบถ่ายรูปมาแล้วมันดูบวมมากเลย สู้ทางระยองก็ไม่ได้ถ่ายแล้วดูดีๆมีแต่แบบอื่นๆทั้งนั้น
นี่แต่แค่ข้างสุด
ทะเลที่นี่มันดูหลอกตาหลอกสายตา น้ำมันเข้า ครับจบข่าว
ทำส้มเต็ม
ของแท้ไม่เชื่อไม่เชื่อไปดูสิ ยังลอยกดยังไม่ลงลงอ่ะบุ้มบุ้มสู้น้ำอยู่นั่นแหละ
หมวกใคร
เสือแม่
ของพี่
ไม่เอายังไม่เอาเลย
ที่บ้านก็มี
เก็บเก็บ
ข้าวด้วย
ถ้าเกิดเผื่อนี่ก็คงจะประมาณสักตีสี่อ่ะ
ไม่เอาไปของ
ไปถึงอาบน้ำไปถึงอาบน้ำแล้วก็ถีบจักรยานไปทำงาน
เดี๋ยววันหลังมาเอา
แต่ต้องตามไปดูนะว่าถึง